สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ไม่ทราบช่องทางการติดต่อ หรือว่ารายการรายละเอียดสินค้าต่างๆของเรา เราก็จะมีเว็บไซต์สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ signalsport.in.th นะครับ ก็จะมีรายการหน้าไม้อุปกรณ์เสริมผลงานลูกค้าช่องทางการติดต่อเราในเรื่องของหน้าไม้อย่างตรงเนี้ย ก็จะเป็นคลิปต่างๆนะครับ ที่เราได้นำมาลงไว้ลงมาข้างล่างเลยครับนี่นะครับมีช่อง YouTube มีรายละเอียดสินค้าตรงนี้เนี่ยรุ่นต่างๆราคาต่างๆที่เรามีจำหน่ายอยู่เราก็จะนำมาอัปเดตเอาไว้ในนี้นะครับรวมถึงราคารายละเอียดคลิกชมไว้ได้เลยครับอย่างที่เห็นอยู่นี่จะเป็น แบรนด์ของ 10 Point ทำไมถึง 10 Point ก็เป็นยี่ห้อที่ต้องบอกว่านิยมอันดับหนึ่งในอเมริกาด้วยคุณภาพของตัวสินค้าเองจะยี่ห้อคุณภาพของตัวสินค้าเองเทคโนโลยีที่พัฒนาไปไม่สิ้นสุด นะครับ อย่างตัวที่แรงที่สุดเนี่ยเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับอย่าง RDX นี่ก็เป็นแบรนด์ Wicked Ridge ซึ่งผมได้พูดให้ทราบหลายครั้งแล้วว่า Wicked Ridge เนี่ย ก็คือแบรนด์ของ 10 Point ก็อีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ลูกนะครับก็ มีสินค้าคุณภาพในระดับ 10 Point จำหน่ายกันในราคาย่อมเยา วันนี้เราจะเริ่มจาก 10 Point อย่างตัวเนี้ย ผมก็จะนำเป็นซีทมีทั้งลายพรางแล้วก็ลาย ตัวสีดำกาไฟนะครับสินค้าพร้อมส่งทั้งหมดนะครับถ้าตัวไหนไม่พร้อมส่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะขึ้นเอาไว้ นะครับเช็คสต็อกได้เลยครับอย่างตัวเนี้ยเขียน Havoc แต่ฝรั่งเขาอ่าน Havek ผมก็อ่าน Havek คุยกับเขาก็เรียก Havek ตามเขาแล้วก็มีทั้ง2รุ่น2รุ่นยังไงหน้าไม้เป็นรุ่นเดียวกันครับ แตกต่างกันตรงกล้อง กล้องมันแตกต่างกันยังไงอย่างตัวเนี้ย Evo X Markman เนี่ยทาง โรงงานผู้ผลิตบอกว่าทำงานได้ถึง100หลา100หลานะครับไม่ใช่100เมตรถามเป็นเมตรก็คง90เมตรละครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น Garmin Zero นะครับซึ่งทำงานได้ถึง250หลาเราก็นำเข้ามาจำหน่ายกัน ก็มีหลายๆท่านก็อุดหนุนเข้ามาก็ต้องขอบคุณกันจริงๆครับอย่างตัวนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดของเขา ที่ มีความเร็วความแรงสูงสุดในโลกในขณะนี้ในปัตตภีนี้นะครับแล้วก็มีจำหน่ายทุกรุ่น ท่านจะสั่งเป็นกล้อง Evo X Markman ธรรมดา หรือว่าจะเป็น Boris ตัว Oracle นะครับหรือจะเป็น Garmin Zero ซึ่งทำงานได้ถึง250หลาเนี่ยเราก็เตรียมมาจำหน่ายให้ท่านครบถ้วนอยู่แล้วอย่างที่เห็นอยู่นี่จะเป็นหมวดท้ายไรเฟิลนะครับจะมีตั้งแต่ S3 S7 นะครับตัวยอดนิยมในบ้านเรา รวมถึงที่กำลังมาแรงขึ้นเรื่อยๆก็คือตัว Black Panther นะครับ S3 Cheetah S3 ตัวใหม่เนี่ยจะมีอะไรแตกต่างจากตัวเก่ามั่งก็คือเรื่องของศูนย์หลังครับจะปรับได้แบบโอลิมปิก4ทิศทางนะครับ แล้วก็จะมาเจ้า Black Panther แน่นอนครับถ้ามาถึงรุ่นนี้แล้วเนี่ย ราคาจะต่างจาก S7 ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าป้อมศูนย์ของเขาที่ด้านหลังจะเป็นโลหะแล้ว เป็นอลูมิเนียมอลลอยก็คืออลูมิเนียมผสมอลูมิเนียมหล่อบ้านเราเรียกอลลอยหรือคล้ายๆก็เรียกอลลอยครับ ก็จะมีมาในรุ่นนี้มันดียังไงอลลอย ติดกล้องแล้วมันไม่เคลื่อนนะครับ รวมถึงความทนทานของตัวมันเองนะครับ ก็จะมีอย่าง M28 นี่ก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยเหมือนกันนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็จะมี Big Hawk ซึ่งตัวนี้เนี่ย Hawk นี่ก็จะเป็นแหนบ 3 ชั้นนะครับ เป็นรุ่นเดียวนะครับ ในตลาดตอนนี้ที่จะเป็นแหนบ 3 ชั้น รวมถึงป้อมศูนย์ด้านหลังก็จะเป็นโลหะด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชอบติดกล้องก็คงไม่ผิดหวัง ผมอยากพูดเรื่องติดกล้องนิดนึง หลายๆท่านชอบ Red Dot หลายๆท่านชอบ Scope นะครับ ก็เลือกใช้กันตามความถนัดถนี ในการใช้งานของแต่ละท่านไปนะครับ แต่ว่าอย่าลืมเรื่องน้ำหนักนะครับ ถ้ามันหนักเกินไปเนี่ย เรื่องของแรงสะบัดก็ดีอะไรก็ดีโมเมนตัมของมันเยอะเนี่ย มันจะไปทำให้ไอตัวที่จับรางนะครับ ขาจับกล้องเนี่ย มันเคลื่อนไหวได้มากขึ้น เพราะมันรับแรงมากขึ้น แล้วก็ถามว่ามันมี ทำให้มันรับแรงได้ดีขึ้นไหมก็จะมีรางขยายครับ ซึ่งสามารถสั่งซื้อที่ร้านเราได้ติดต่อฝ่ายขายเราได้เลยครับ ลงมาข้างล่างเลยครับ มีอะไรอีกสำหรับเว็บไซต์ของเรา 386 ครับ ก็ในภาพนี่ยังเป็นตัวก่อนอัปเกรดอยู่นะครับสำหรับตัวที่อัปเกรดแล้ว เดี๋ยวเราคงจะต้องนำมาลงให้ท่านได้ รับทราบและเลือกซื้อกันนะครับ ส่วนราคาคุยกันครับ ครับ อย่างตัวนี้เข้ามานี่ก็จะเป็นแบรนด์ของทางไต้หวันนะครับ ซึ่งแบรนด์นี้นี่ก็ผลิตให้ยี่ห้อต่างๆ ส่งขายไปทั่วโลก ผมไม่พูดยี่ห้อดีกว่า ไม่อยากพูดถึงบุคคลที่สามว่าเขามีอะไร ที่สั่งจากโรงงานนี้กันมั่ง แต่มาตรฐานเดียวกันครับ โดยที่คันศรจะมีให้เลือกทั้ง 80 และ 50 ปอนด์ อย่างที่เรานำเข้ามานี่ก็จะเป็น 80 ปอนด์ ซึ่งทำความเร็วได้ถึง 235 ฟุต per sec สำหรับเจ้าตัว P1 ตัวนี้นะครับ โดยที่ จะมีรุ่นต่อมาคือรุ่น MP1 ที่มีแมกกาซีนมาด้วย แล้วแต่ชอบครับ ถนัดตัวไหนเลือกใช้ตัวนั้น แต่บอกก่อนนะครับ เจ้าชุดแมกกาซีนเนี่ย มันจะมีเรื่องของการที่นำไปใช้ยิงปลาคงจะไม่ถนัดไม่สะดวกนัก เพราะว่าเราจะเอาลูกยิงปลาพร้อมสายเข้าไปใส่ 5 เส้นนี่ผมว่าคงจะจัดสายกันลำบากแล้วครับ ครับลงมาข้างล่างเรื่อยๆ อย่างพวกนี้ก็จะเป็น Mamba Crossbow จะเป็นด้ามสั้น pistol อยู่นะครับ ไล่ลงมาตัวนี้จะเป็นหมวดของพวกปรับได้แล้วนะครับ ก็จะมีเจ้า Mamba Plus ตัวนี้นะครับ รวมถึง M5 ซึ่งถามว่าความเร็ว 2 ตัวนี้ไม่ต่างกันเยอะ แต่ถามว่าอะไรที่ต่างกัน เรื่องของโมเมนตัมที่จะ ไปกระทำต่อเป้าหมายหรือวัตถุที่เรายิงนะครับ ก็น้ำหนักเยอะครับ หมัดมันก็หนักกว่าครับ บางคนบอกเอา 22 ไปยิงคนตาย บางคนบอกเอา 38 ไปยิงคนก็ตาย แต่บางคนบอกว่าเอา 357 ไปยิงคนตายกว่า ผมว่าเอาแค่ตายก็น่าจะพอนะครับ ตรงนี้เราอยากให้มองอุปกรณ์ของเราเป็นเรื่องของการกีฬามากกว่าการล่านะครับ ในส่วนที่เลื่อยลงมาก็จะมีตัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับค่ายจีนเขา นะครับ แล้วก็เราก็จะมีช่อง YouTube ของเรานะครับรวมถึงช่องทางการติดต่อของเรา นะครับอย่างช่องทางการติดต่อเนี่ยถ้าท่านคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้พบช่องทางที่เราจะเตรียมไว้ให้เช่นเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ออฟฟิศนะครับเบอร์ส่วนตัวของ พนักงานเราแล้วก็ Line ID แล้วก็จะมี QR code ให้ท่านสแกนได้ทั้ง3 ID นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าปัจจุบันเนี่ย วิวัฒนาการมันก็ไปถึงขนาดนี้แล้วโลกเราตอนนี้ถ้าเราใช้ LINE ส่งข้อความกันมันก็สะดวกดีถ้าเราต้องการ ให้มันมีเสียงเงียบแต่ถ้าเกิดเราจะโทรหากันหรือโทรคุยกันนะครับ LINE ตัวนี้มันก็อำนวยความสะดวกให้เราได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำไป นะครับรวมถึง Facebook ของเรานะครับเราก็จะมีช่องทางให้ท่านคลิกเข้าไปในช่องทางการติดต่อนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูผลงานของเพื่อนๆเราที่ส่งกันเข้ามา หรือว่ารายการอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ใน Facebook ก็โพสต์กันเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็มี Instagram ตอนนี้อย่างช่องทางนี้จะเป็นช่องทาง YouTube ถ้าเข้าไปในช่อง YouTube ของเรา ครับและนี่คือช่อง YouTube ของเรา ซึ่งเราจะอัปเดตข้อมูลต่างๆผลงานต่างๆของทางลูกค้าหรือว่าสมาชิกทีมงานของเราที่ได้ช่วยกัน ส่งผลงานส่งคลิปส่งอะไรเข้ามาก็จะมีให้รับชมกันอยู่ตลอดนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราลงคลิปใหม่ท่านจะทราบได้ยังไงจะรู้ได้ยังไงจะติดตามข่าวสารของเราได้ทันท่วงทีแบบไหน ตามครับกดติดตามกดเข้าไปครับกดที่ปุ่มนี้เท่านั้น เครื่องของท่านก็จะสามารถติดตามช่องของเราโดยจะมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตให้ท่านได้ตลอดนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับช่องของเรานะครับหรือถ้ามีผลงานมีอะไรส่งเข้ามาเราก็ ยินดีที่จะเผยแพร่ในส่วนที่เผยแพร่ได้นะครับ บางทีบางท่านไปยิงอะไรแปลกๆมาผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าถ้ามันขัดต่อข้อกฎหมายเราคงจะนำมาลงให้ไม่ได้แล้วคงต้องขอ ห้ามปรามในส่วนของการกระทำแบบนั้นนะครับ มันไม่เป็นผลดีทั้งเราท่านแล้วก็สังคมของเราด้วยครับ อยากให้ ใช้กันในเชิงกีฬาเชิงสร้างสรรค์หรือว่าถ้าเราจะใช้ล่าเพื่อยังชีพตามวิถีของคนไทยเราอันนี้ผมว่า มันก็คงจะไม่เป็นเรื่องที่ผิดแต่อย่างใด ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราฝากกันไว้แค่นี้ก่อน มีอะไรให้รับใช้อย่าลืมติดต่อเรามา SIGNALSPORT นะครับเว็บไซต์ signalsport.in.th มีอะไรให้รับใช้ติดต่อได้ทันทีครับผมนาย Signal และทีมงานรอรับใช้ท่านอยู่แล้วยังไงต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้กลับลาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม